ว่าฉันเหงาใจในทางที่ผิดฉันทำอะไรไม่คิดไม่ควรมาหาให้เธอหนักใจ ก็รู้ฉันควรทำตัวให้ดีแม้มันจะมีแรงแค่นี้ ฉันจะเหงาเท่าที่มี ควรเข้าใจสักทีไม่มีเธอแล้ว ทำได้เพียงต้องรับมันคนที่เคยรักกันไม่มีอีกแล้ว คนที่เคยรักกันไม่มีอีกแล้ว ก็รู้ว่าฉันเหงาใจในทางที่ผิดฉันทำอะไรไม่คิดไม่ควรมาหาให้เธอหนักใจ ก็รู้ฉันควรทำตัวให้ดีแม้มันจะมีแรงแค่นี้ ฉันจะเหงาเท่าที่มี ควรเข้าใจสักทีไม่มีเธอแล้ว ทำได้เพียงต้องรับมันคนที่เคยรักกันไม่มีอีกแล้ว คนที่เคยรักกันไม่มีอีกแล้ว
บางครั้ง เราก็ไม่ควรให้ความรู้สึกเหงาของเรา ไปทำลายชีวิตของใคร บางคน
เปียโนมันเล่นอยู่ตัวเดียวแบบเนี้ย เหงาแย่เลยเนาะ
ก็รู้ว่าฉันเหงาใจในทางที่ผิดฉันทำอะไรไม่คิดไม่คว รมาหาให้เธอหนักใจ ก็รู้ฉันควรทำตัวให้ดีแม้มันจะมีแรงแค่นี้ ฉันจะเหงาเท่าที่มี ควรเข้าใจสักทีไม่มีเธอแล้ว ทำได้เพียงต้องรับมัน คนที่เคยรักกันไม่มีอีกแล้ว
พวกเราต้องการปฏิรูปประเทศครั้งใหญ่
พวกเราจะปฏิรูปเกษตรกรไทยให้กินดีอยู่ดีมีอะไรปะ
จะปฏิรูปยังไง ถามหน่อยสิ
ก็ด้วยปุ๋ยอินทรีย์ตราบัวทิพย์นี่ไง ได้ผลผลิตดีไม่มีเคมีตกค้าง แค่เนี้ยเกษตรกรไทยก็รวยแล้ว จริงไหมพวกเรา รวยรวยรวย ปุ๋ยอินทรีย์ตราบัวทิพย์กับคุณภาพเหนือชั้นระดับสากลกว่า สิบ ปีที่เกษตรกรเลือกใช้ สนใจโทร ศูนย์ สอง สี่ สี่ หนึ่ง ห้า ศูนย์ ห้า หก ศูนย์ สอง สี่ สี่ หนึ่ง ห้า ศูนย์ ห้า เจ็ด ศูนย์ แปด หก สาม สี่ หนึ่ง เก้า หก หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ แปด หก สาม สี่ หนึ่ง เก้า หก หนึ่ง สาม
จากสภาวะเศรษฐกิจที่ตกต่ำ ความยากจนก่อเกิดเป็นปัญหาใหญ่ของคนทั่วไป แต่วันนี้ด้วยความตั้งใจจริงที่อยากจะเห็นคนไทยรวยทั่วหน้าของผู้ชายคนนี้กายไพริน
ผมจะเปลี่ยนแปลงคนไทยให้รวย ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ดูช่อง INTV ช่องนี้มีแต่คำว่ารวยแน่นอน
INTV ช่องนี้รวย ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
เธอผู้หญิงเราน่ะกลัวอะไรมากที่สุดเธอรู้ไหม
กลัวหน้าไม่สวยเป็นกระฝ้าสิวผิวไม่เนียนใสนะสิคะ
ถูกต้อง
กลัวหน้าอกไม่อึมช่องคลอดไม่กระชับมีกลิ่นเวลาร่วมเพศนะเธอ
ถูกต้อง
กลัวปวดท้องประจำเดือนคันในช่องคลอดฤดูขาวไม่กินเหม็นข้าว
ถูกต้อง
ส่วนฉันน่ะนะก็กลัวนอนไม่ฟิตกระชับแถมยังกลัวเจ็บเมื่อมีเพศสัมพันธ์และสิ่งนี้ที่ฉันกลัวที่สุดเลยนะเธอกลัวสามีไปมีเมียน้อย
ถูกต้องที่สุด
ผู้หญิงอย่าหยุดสวยนะคะสวยเลือกได้ค่ะเลือก บี วัน
อยากสุขภาพดีสวยรวยเด้งเหมือนดิฉันต้อง บี วัน นะคะ
สินค้าดีมีรายได้มีซื้อช่วยต้องนิวเคซีไลค่ะ
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์ตะอาลาบะเราะกาตุฮ์ บี วัน เป็นตัวสำคัญสำหรับผู้หญิงนะคะเกี่ยวกับมดลูกค่ะคนที่ว่ามีลูกแล้วอาจจะหย่อนคล้อยถ้าทาน บี วัน ที่จะดีขึ้นนะคะนิวเคซีไลท์มั่นคงและแน่นอนเยี่ยมค่ะทั้งสวยทั้งดีค่ะหุ่นดี firm ค่ะดูจุดนี้จ้านี่ค่ะ
เจอสินค้าดีนะคะแล้วก็เจอแผนการตลาดที่ดีแล้วก็ เจอผู้คนที่เราทำงานร่วมกันเป็นทีมก็ดีทั้งหมดเลยค่ะที่สำคัญทานแล้วเรามีรายได้เพิ่มขึ้นค่ะ
เลือก บี วัน เพิ่มความมั่นใจทั้งภายนอกและภายในให้คุณสิคะสนใจเป็นตัวแทนจำหน่ายโทร ศูนย์ แปด ห้า หก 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 แปด สาม สี่ เจ็ด ศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ เก้า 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 สาม สี่ เจ็ด
ชอบไหมภรรยาหุ่นอ้วนๆแบบนี้
ไม่อะ
แล้วหุ่นตุ้ยนุ้ยแบบนี้ล่ะ
ไม่
หุ่นสวยเป๊ะแซ่บเวอร์แบบนี้เป็นไง
ใช่เลยโดนแบบนี้โดน แล้วไงอ่ะ
อยากมีหุ่นดีหุ่นเพรียวนะคะ เลือกซิลวี่ค่ะ
ทำธุรกิจตรงนี้มีสื่อให้ท่านรองรับด้วยแล้วก็มีรายได้ทำให้มีรายได้ในครอบครัวท่านเป็นรายได้เสริมคนทำงานประจำไม่ต้องลาออกนะคะทำรายได้เสริมของงานเครือข่ายอยู่บ้านนอนอยู่บ้านก็มีรายได้
New เค ซี Life ไม่ต้องเก่งไม่ต้องรวยก็ทำได้ครับ
New เค ซี Life แผนการตลาดสั้นง่ายได้ไวสม่ำเสมอ New เค ซี Life ใส่ใจในตัวคุณ
ซินวี่สิคะ แค่วันละสองแคปซูลก่อนนอน อาทิตย์แรกเนี่ยก็เริ่มรู้แล้ว สนใจโทร ศูนย์ แปด ห้า หก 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 แปด สาม สี่ เจ็ด ศูนย์ แปด สี่ เก้า สาม แปด หนึ่ง หนึ่ง แปด สาม ศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ เก้า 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 สาม สี่ เจ็ด
ถ้าคุณกำลังมองหาข่าวสารเข้มเต็มพิกัด สาระเร้าใจ ได้อารมณ์ พาทะลุหัวใจ คนเครือข่าย ประกัน อ่าน ตลาดวิเคราะห์ สื่อรายปักษ์ที่ได้รับความนิยมสูงสุด วางแผงแล้ววันนี้ ทุกวันที่ หนึ่ง และ สิบหก ของเดือนทั่วประเทศ
มาอยู่กันต่อนะคะช่วงที่สองค่ะกับช่วง
ครับ เมาท์มอยข่าว
ค่ะเมาท์มอยข่าววันนี้พี่เต้ย
ถูกต้องครับพูดถึงคนนี้ดีกว่าหนุ่มแหม่มเมสินีนะหลังจากที่ปล่อยซิงเกิลล่าสุดกันมาครับโสดออกสื่อนะฮะหลายๆคนตกใจนะฮะกับลุคใหม่ของเขานะไปเจอที่งานคมชัดลึกอวอร์ดครั้งล่าสุดเลยนะก็ต้องอัปเดตนิดนึงว่า feedback เพลงเพลงนี้เป็นอย่างไรบ้างรวมไปถึง เอ็ม วี หลายๆคนว่าโอ้โห เอ็ม วี นี้น่ารักไม่ใช่เล่นเลยนะฮะแล้วก็นะฮะถามด้วยว่าแฟนคลับเนี่ยชอบแบบไหนมากกว่ากันระหว่างลุคเซ็กซี่แบบนี้กับลุคเก่า
เออนะเดี๋ยวไปฟังกันดีกว่า
ครับ
กับซิงเกิลใหม่ล่าสุดของหมูแหม่มเมซินีนะคะก็เพิ่งปล่อยมาเมื่อตอนสงกรานต์พอดีเลยค่ะก็ชื่อว่าเพลงโสดออกสื่อค่ะนะคะก็ตอนนี้ค่ะก็เพลงก็เริ่มติดชาร์ตแล้วค่ะก็ต้องขอบพระคุณแฟนๆนะคะที่ให้การตอบรับหมูแหม่มทั้งจะเป็นไม่ว่าจะเป็นเพลงไหนที่ออกมาก็แฟนๆยังให้การตอบรับหมูแหม่มอย่างเป็นอย่างดีเลยค่ะก็ดีใจค่ะค่ะ เพลงนี้ต้องบอกว่าเกี่ยวกับผู้หญิงโสดนะคะใครที่โสดอยู่โสดทุกกรณีเลยค่ะไม่จะเป็นแบบว่ายังโสดอยู่ไม่เคยมีแฟนหรือว่าเพิ่งจะแบบว่าเลิกกับแฟนมาแล้วโสดอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็แบบว่าอยากจะนำเสนอตัวเองบอกว่าช่วยมาจีบฉันทีเถอะฉันยังโสดอยู่นะอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็บอกต้องบอกว่าทุกงานที่แหม่มทำมาก็คือต้องอาความตั้งใจของเราทุกๆเพลงนะคะก็รักในการทำแบบนี้ด้วยก็มันไม่ยากค่ะ <laughs> ก็ก็ไปเรียนเต้นด้วยนะคะกับทีมงานของครูเทียมช้าสวรรค์นะคะแล้วก็ได้พี่ๆจากทีมงานที่มีฝีมือมาช่วยดูแลด้วยค่ะก็ทุกอย่างก็ออกมาดีด้วยค่ะ
เอ็ม วี เป็นยังไงบ้างครับ
เอ็ม วี ก็ถ่ายทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสามารถดูได้ตามช่องรายการลูกทุ่งต่างๆแล้วก็ทาง YouTube ด้วยค่ะค่ะ
ครับกับ เอ็ม วี นี้
ก็มันยากตอนที่ไปซ้อมเต้น <laughs> ก็เหนื่อยนิดนึงอะค่ะเพราะว่าปกติแล้วหนูก็เต้นไม่ค่อยจะเป็นก็ได้ครูหวานจากมือขวาของครูเทียมชิงช้าสวรรค์นะคะมาช่วยแบบสอนออกแบบท่าเต้นให้ค่ะก็มันก็สนุกค่ะเพราะว่าเราเราใจเรารักด้วยก็เลยทำออกมาก็คือเราตั้งใจก็มันก็แบบไม่ยากเท่าเท่าไหร่ค่ะซิงเกิลต่อไปก็เดี๋ยวต้องคิดคิดคอนเซปต์คิดวางวางก่อนว่าแบบจะเอาเพลงไหนมาให้คุณแฟนๆได้ฟังกันค่ะต้องคิดงานก่อนนะคะเปลี่ยนมากเพราะว่าจากซิงเกิลก่อนนั้นก็คือเป็นเพลงจันทราซึ่งเป็นเพลงแบบลูกทุ่งไทยแท้ๆใส่ชุดไทยงามๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่ว่าใช่อันนี้คือแบบออกมาแนวเปรี้ยวใส่สั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ก็ก็โอเคแฟนๆแฟนๆให้การตอบรับดีค่ะเพราะว่าอยากเห็นแบบแนวลุคเปรี้ยวๆบ้างใช่ค่ะแต่ว่าปกติมันก็เปรี้ยวแต่งตัวเปรี้ยวอยู่แล้วใช่ค่ะก็ต้องแบบว่าดูแฟนๆก่อนค่ะว่ายังชอบให้หนูแหม่มเป็นแนวเปรี้ยวๆแบบนี้หรือเปล่าก็ต้องรอลุ้นกันค่ะค่ะก็เหมือนนะคะต้องขอขอบคุณนะคะพี่ๆทีมงานแล้วก็ขอฝากผลงานเพลงซิงเกิลใหม่ล่าสุดของหนูด้วยค่ะกับเพลงโสดออกสื่อนะคะก็สามารถติดตามได้ในรายการช่องเพลงเลยอ่ารายการลูกทุ่งต่างๆแล้วก็สามารถดู เอ็ม วี หนูได้ใน YouTube ด้วยค่ะ
เป็นไงกันบ้างล่ะคะสำหรับหนูแหม่มเมซินีของเรานะเจอกันอีกทีที่พี่เต้ยบอกนะ
ลุคนี้
สวยมาก
รับรองไม่ต้องกลัวไม่โสดละฮะนะฮะสวยเซ็กซี่ขนาดนี้นะครับ
เพลงของหนูแบบนี้นะคะโสดออกสื่อนะคะก็เป็นเป็นแนวแบบว่าผู้หญิงแรงๆขึ้นมานิดนึงนะเปลี่ยนลุคตัวเองขึ้นมาเพราะว่านอหนูแหม่มบอกว่าตอนนี้นะผู้หญิงเราเนี่ยถ้าเรียบร้อยแล้วก็ไม่จะไม่ได้กิน
ไม่ได้กินไม่ได้กิน
ออกสื่อนิดนึงว่าฉันโสดแล้ว
ถูกต้องนะครับ
พวกแมลงวันแมลงหวี่จะได้เลิกยุ่งของฉัน
และที่สำคัญลุคใหม่ชอบมากๆนะฮะ
ฉันเชื่อ
คือคือหลายๆคนบอกว่าแฟนๆคลับก็บางคนบอกว่าชอบลุคเก่ามากกว่าแต่เชื่อว่าแฟนคลับของผู้ชายน่าจะชอบลุคใหม่มากกว่าโสดออกสื่อ
เซ็กซี่ขนาดนี้นะ
ถ้าใครไม่เชื่อนะฮะลอง search ไปดู เอ็ม วี กันได้ยังบอกว่าโอ้โหไปเจอตัวจริงมาวันนั้น
เป็นไงเต็มตาไหม
ไม่ธรรมดาไม่โสดนะฮะไม่โสดหรอกไม่อีกนานหรอกนะฮะ
นะติดตามกันได้นะสำหรับหนูแหม่มของเราโสดออกสื่อนะคะก็ติดตามได้ตามคลื่นวิทยุทั่วไปส่วน เอ็ม วี เนี่ยเดี๋ยวนำมาให้คุณผู้ชมได้ชมแน่หลังจากที่ตัดต่อเสร็จเรียบร้อยแล้วอืม
ถูกต้องครับนะฮะมากันที่หนึ่งสาวดีกว่าสำหรับสาวคุณต่ายอรไทยนั่นเองนะครับอืม
ค่ะ ค่ะใช่แล้วค่ะสาวสวยคนนี้ต้องบอกว่าเป็นสาวดอกหญ้านะที่
ครับ
เมื่องานประกาศผลรางวัลคมชัดลึกอวอร์ดประเภทลูกทุ่งนะก็รับไปนะถึงสองรางวัลด้วยกันนะคะรางวัลแรกที่ต้องบอกเลยว่าเป็นรางวัลที่พี่ต่ายว่าไม่เคยคิดเหมือนกันว่าตัวเองจะได้
ครับ ถูกต้องนะฮะอืม ครับนะฮะแล้วก็อืมถูกต้องนะครับแล้วก็ที่สำคัญคือวันนั้นพี่ต่ายนอกจากรับรางวัลแล้ว
นะคะรางวัลอืมอ่ะ ค่ะ
สวยมากจริงๆนะฮะ
ใช่เหมือนเจ้าหญิงหลุดออกมาจากนิยายมากๆเลยนะสำหรับพี่ต่ายทางเรานะแต่ว่าวันนี้ค่ะสาวดอกหญ้าต่ายอรทัยในขอเดินสายโปรโมทอัลบั้มค่ะเจ้าชายของชีวิตที่เราบอกว่าวันนั้นเรามีโอกาสได้ดูกับพี่เต้ยนะคะเขาเรียกว่ายอดคนเข้าไปติชมเนี่ยนะคะหรือเข้าไปดูเนี่ยนะเจ็ดล้านวิว
ถูกต้องครับ อืม ครับ เจ็ดล้านแล้วมั้ง ประมาณนั้น
เยอะมากๆเลยทีเดียวนะจากวันนั้นถึงวันนี้นี่อาทิตย์นึงแล้วนะ
เยอะเยอะ ครับ
น่าจะเพิ่มมากขึ้นค่ะเขาบอกว่าโดยพี่ต่ายของเรานะคะจะเยี่ยมร้านแผงซีดี
อืม
วี ซี ดี แล้วก็ดี
อืม
เอ็น ดี โรตัสตามต่างจังหวัดต่างๆพูดง่ายๆว่าโรตัสต่างจังหวัดนะคะมีโอกาสได้เจอพี่ต่ายอรทัยทุกสาขา
ถูกต้องครับ
นะยกเว้นโลตัสเอ็กซ์เพรสนะคะพี่ต่ายไปโลตัสใหญ่นะ
ไม่ได้ไม่ได้เล็กไปเออโลตัสใหญ่นะครับอืม
นะคะแล้วก็ไม่ว่าจะเป็นสระบุรีลพบุรีนครสวรรค์นะคะพร้อมกันนี้พี่จะพี่ต่ายเราก็เตรียมความพร้อมที่จะไปถ่ายรูป
ครับ อืม
แล้วก็แจกลายเซ็นแบบตัวต่อตัวให้กับเหล่าแฟนคลับของพี่ต่ายด้วย
คืออันนี้อันนี้ผ่านไปแล้วแล้วก็เร็วๆนี้เห็นว่ากำลังจะไปที่ภาคอีสานนะฮะเออ
ค่ะ ใช่อืมนะนะก็สามารถติดตามความเคลื่อนไหวของพี่ต่ายกันได้พฤษภาคมนี้เดินสายไปทางอีสานแน่นอนจ้า
ถูกต้องนะคะใครที่เจอก็ขอลายเซ็นนะฮะถ่ายลงถ่ายรูปให้เรียบร้อยและที่สำคัญคืออย่าลืมอุดหนุนนะฮะอัลบั้มชุดล่าสุดไม่ใช่ว่าไปขอถ่ายรูปเขาแล้วก็ไม่มีคือจริงๆแล้วเอาเป็นมารยาทนิดนึงเนาะ
อ่ะ ค่ะ เออ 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 เออ
ซื้อซีดีไปแล้วก็เซ็นลายเซ็นเอ
อ่าสำหรับเจ้าชายชีวิตนะ
อ ถูกต้องนะครับอ่ะมากันที่อีกหนึ่งสาวดีกว่าสาวบีมนทการนะครับล่าสุดหลังจากที่ก่อนหน้านี้ฮะหลังจากที่ทำงานเพลงลูกทุ่งแท้ๆมาสักระยะหนึ่งแล้วครับล่าสุดเลยเอ่อก็มีโอกาสได้ไปเข้าชิงนะฮะรอบสุดท้ายของคมชัดลึกอวอร์ดครั้งที่สิบเอ็ดด้วยนะฮะในสาขาเรียบเรียงเสียงประสานยอดเยี่ยมนะกับเพลงรักลานาแล้งนั่นเองนะครับที่เรียบเรียงโดยคุณนฤพลพันทองครับแต่ว่าล่าสุดเลยเจ้าตัวเนี่ยเกิดอยากที่จะลองเปลี่ยนแนวอื่นดูบ้างนะฮะในแบบสไตล์ว่าเพลงหนักๆเพลงสไตล์ของเพื่อชีวิตนะฮะเพราะว่าเพลงซิงเกิลล่าสุดที่ไปทำเนี่ยไปบันทึกเสียงนะฮะกันถึงภาคใต้อ่าเป็นธรรมดาไปถึงภาคใต้แล้วนะฮะมันก็ต้องเนื้อหาเพลงหนักๆเพลงเนื้อหา
อ่ะ ค่ะ อืม อืม ค่ะ